สวัสดีค่ะ พบกับเพจขอขอ Review หลายคนถามมานะคะว่ามีท่ากระชับแขนไหมเนาะให้มัน fit and firm นะคะ มีสิคะ Hi ทุกคนวันนี้ขอขอจะมาแนะนำสามท่ากระชับแขนกันค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ท่าแรกนะคะเป็นท่าเริ่มต้นแบบง่ายๆนะคะ ย่อเข่าลงนิดนึงค่ะ เอาแขนแนบลำตัวหงายท้องแขนออกนะคะ หลังจากนั้นก็เอาดัมเบลขึ้นและลงขึ้นและลงแบบนี้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ทำแบบนี้ สิบห้า ครั้ง สาม เซตนะคะ ท่าที่สองค่ะ ทำแบบตะกี้เลยนะคะ แขนแนบลำตัวแต่ว่าคว่ำแขนลงนะคะ แล้วก็เอาดัมเบลขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ สิบห้า ครั้ง สาม เซตเหมือนกันนะคะ ท่าที่สามค่ะ เป็นท่าการออกท้องแขนนั่นเองนะคะ ยกดัมเบลขึ้นไปเหนือหัวค่ะ หลังจากนั้นงอแขนลงมานะคะ พยายามตึงตรงด้านท้องแขนให้เยอะๆนะคะ แล้วก็ยกขึ้นค่ะ เกร็งหน้าท้อง เกร็งก้นด้วยนะคะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทำอีกข้างหนึ่ง สิบห้า ครั้ง สาม เซตเหมือนกันค่ะ เป็นยังไงคะ ได้เหงื่อเยอะเลยทีเดียวนะคะ กับการกระชับแขนของเรานะคะ เราก็จะได้ท่อนแขนที่สวยเรียวงาม fit and firm แบบนี้ค่ะ อย่าลืมไปทำกันด้วยนะคะทุกคน จบไปแล้วนะคะกับการออกกำลังกายของขอขอนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจของเราต่อไปกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ